สวัสดีค่ะ เที่ยงคืน สามสิบสอง นาที ศูนย์ศูนย์จุดสามสอง นะคะ หมอเพิ่งออกจากการเจริญจิตทำกรรมฐาน สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาบริกรรมพระคาถาต่างๆในราตรีนี้ก็คือออกจากการปฏิบัติเจริญภาวนานะคะ น้อมนำกุศลผลบุญ อันเกิดจากการปฏิบัติดีประประพฤติชอบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาฝากทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอทุกคนจงมีส่วนสมบุญนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อการพ้นทุกข์ในสังสารวัฏนี้เถิดนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์อีกลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดขอกุศลนี้จงถึงซึ่งเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ คุณบิดามารดาของข้าพเจ้าในทุกการวาระชาติภพนะคะ เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าทุกๆพระองค์เจ้ากรรมนายเวรในทุกมิติภพภูมินะคะ วิญญาณเด็กที่ทำแท้งทั่วสากลและลูกลูกดวงข้าพเจ้าทุกดวงชะตานะคะ แล้วก็นำส่งบุญนี้ให้กับจตุมหาราชิกาภูมิ นาคพิภพ องค์ปู่เวสสุวรรณ น้องกุมารทุกตนนี้ข้าพเจ้าถือครองดูแล แล้วก็นำส่งบุญนี้แก่เจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา ท่านปู่มุจรินนาคราช ท่านพญาสุครีนาคราช นาคสีดามงครักษ์ของข้าพเจ้า พญาบงบาทนาคราช เหล่านาคีนาคา นาคราชทุกเหล่าทุกเผ่าพันธุ์ ขอนำส่งบุญนี้แก่องค์แม่นางกวักปู่เจ้าเขาเขียว องค์พระพิฆเนศ องค์พระศิวเทพ องค์พระแม่มาเทวี องค์พระแม่สุรสวตี องค์พระแม่ลักษมีนารายณ์ พระวิษณุเทพ พระนารายณ์ พระนารายณ์ พระพรหม องค์พระอินทร์ และขอนำส่งบุญนี้ แก่หลวงปู่ทวด หลวงปู่เขียว พระแม่เศรษฐี คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม พระนางจามเทวี ท่านพระภูมิเจ้าที่สถิตอยู่ณเคหสถานบ้านหลังนี้ เจ้าดินเจ้าเรือนเจ้าของขอก่อนที่ผูกพันผืนแผ่นดินตรงนี้มาย้อนไปร้อยปีพันปี แสนล้านล้านปี และขอนำส่งบุญนี้ให้แก่สัมภเวสีผีบ้านผีเรือนเปรตอสุรกายสัตว์นรกทุกตน ท่านพญายมราชนานิรบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะรวมไปถึงสัตว์นรกทุกตนทุกขุมอเวจีขอพวกท่านจงมีส่วนสมบุญนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อการพ้นทุกข์ในสังสารวัฏนี้เถิดนะคะ น้อมนำผลของการเจริญจิตภาวนามาฝากทุกคนทุกท่านในราตรีนี้นะคะ ใครที่ประสบทุกข์ก็ขอให้คุณเจอทางออกที่ดีและเหมาะสมลงตัวในเร็ววันอันใกล้นี้ ใครที่รู้สึกห่อเหี่ยวไม่มีพลังหมอก็ขอส่งพลังส่งพลังส่งพลัง พลังอันเกิดจากจิตที่ถึงพร้อมและปฏิบัติดีแล้วนั้น จงเป็นแสงเป็นตะเกียง เป็นพลังเสริมทัพให้คุณออกจากกองทุกข์ในครั้งนี้ด้วยเถิดนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม มีกัลยกัลยาณมิตรห้อมล้อมนะคะ มีความสมบูรณ์พูนทวี มีแสงในตัวเอง มีความสุขที่ตื่นจากสภาวะของห้วงภายในขอให้ทุกคน จงมีส่วนเสริมบุญนี้แล้วก็เกาะบุญกับหมอไปในการวาระนี้นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ